สวัสดีค่ะ พบกับยายยมเช่นเคยนะคะ วันนี้ยายจะพาเพื่อนๆชมบอนสีทรงกอสวยๆของบ้านยายกันค่ะ แล้วก็จะมาเล่าเรื่องการรักษาโรคมะเร็งของยายกันต่อนะคะว่ายายเป็นมะเร็งระยะไหนกันแน่อันตรายมากน้อยแค่ไหนกับชีวิตของยาย ยายจะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันในคลิปนี้ไปรับชมและรับฟังกันเลยนะคะ นี้มาดู บอนฟอร์มใบใหญ่ใบสวยค่ะ ตัวนี้คือไก่เศรษฐีค่ะ ไก่เศรษฐียายเปลี่ยนกระถาง8 นิ้วให้เขา ทรงฟอร์มกอเขาสวย สวยมากเลยค่ะ ใบก็ใหญ่ลายสีสันออกมาเป็นแบบนี้เลย ใบใหญ่ แล้วก็ลายออกมาสวยงามอย่างนี้เลยค่ะ ใบนี้ออกมาใหม่ขาวโพลนเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย แล้วก็มีความด่างตรงริมนี้หน่อยนึงนะคะเนาะ กัด ลายสีแดงออกมาสวยงามมากเลยค่ะ คือพื้นเขาเป็นสีขาวอยู่แล้วเนาะเขากัดแดงออกมาแล้วก็มีป้ายตรงนี้นิดนึง สวยค่ะ สวยมากเลย เป็นบอนที่ทรงฟอร์มกอสวยนะคะ หลอดใหม่ออกมาดูเหมือนจะขาวเหมือนกันนะคะนั่นน่ะ ฟอร์มกอ สวยมากเลยค่ะ ในนี้เป็นลูกไม้ค่ะเพื่อนๆหวานเชียว ใบใหญ่นะคะ อันนี้ก็ฟอร์มกอสวยเหมือนกันค่ะเพื่อนๆยายได้เข้ามา ในนามลูกไม้ค่ะ สีสันสวยเลยค่ะเนี่ย ทรงฟอร์มกอก็สวยเหมือนกัน ยายเพิ่งเปลี่ยนกระถาง8 นิ้วให้เข้าอีกเหมือนกันค่ะ นี่กระถางหนึ่งอันนี้ได้มาในนามลูกไม้ที่คำพรเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ใบใหญ่ใบสวย ใหญ่กว่าฝ่ามือยายเลยค่ะเนี่ย แต่ใบเข้าบางนะคะ ใบนี้มีความด่างตรงนี้หน่อยหนึ่ง โมใบใหม่ออกมามีความสีชมพูสวยหวานมากเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย สวยเนาะ แล้วก็มีความด่างขาวตรงหูนิดนึง แต่เขาเป็นไม้ใบบางค่ะเพื่อนๆ เริ่มตั้งฟอร์มกอใหญ่แล้วค่ะ ได้มาในนามลูกไม้ที่คำพรค่ะ วันนี้ให้ดูไม้ใบใหญ่ ฟอร์มกอทรงเตี้ยค่ะ ไม่สูง ทีนี้เรามารับฟังการรักษาโรคมะเร็งของยายกันต่อนะคะ ว่ายายเป็นมะเร็งระยะไหน ยายไม่เคยเล่าให้เพื่อนๆฟังเลยว่าระยะของโรคมะเร็งที่ยายเป็นเนี่ยคือระยะไหนกันแน่ เดี๋ยววันนี้ยายจะเล่าให้ฟังค่ะ มารับฟังกันเลยนะคะ หลังจากที่ยายคีโมครบ 6 ครั้งไปแล้ว การประเมินผลในการให้ยาคีโม 6 ครั้งไม่เป็นที่น่าพอใจ คุณหมอเลยให้ต่ออีก 2 ครั้ง ในช่วงที่ ต่ออีก 2 ครั้งหลังนี่ร่างกายยายไม่พร้อมเลยค่ะเพื่อนๆ ร่างกายยายทรุดลงมาตั้งแต่ครั้งที่ 5 ที่ 6 ยังไม่ฟื้นค่ะ เนื่องจากว่าด้วยฤทธิ์ของยาที่มันต่อเนื่องมาหลายต่อหลายครั้งมาก แล้วยาคีโมก็มีความรุนแรงพอสมควรเนาะ ไปรับคีโมในแต่ละครั้งอีก2ครั้งหลัง ก็คือต้องพึ่งรถเข็นอย่างเดียวอะค่ะ หลังจาก 8 ครั้งผ่านไปแล้วต้องเข้าอุโมงค์สแกนอีกครั้งหนึ่งเพื่อสรุปผลว่า8 ครั้งเนี่ยผล เป็นยังไงบ้าง คุณหมอก็ให้กลับมาดูแลตัวเองอยู่ที่บ้าน 3 อาทิตย์แล้วก็ ให้ไปจองคิว ทำเข้าอุโมงค์สแกน ก็ไปจองคิวอีกเหมือนเคยค่ะเพื่อนๆ แต่คิวก็ยังช้าอีกอยู่ดี กินเวลาไปอีกประมาณ ตก เกือบ 2 เดือนค่ะ ถึงจะได้สแกน ช่วงนั้นร่างกายเริ่มฟื้นฟูขึ้นมาแล้วค่ะ เนื่องจากว่าห่างยาคีโมเกือบ 2 เดือน เริ่มเดินได้ เริ่มแข็งแรงขึ้นมา แล้วทีนี้ก็มาถึงการดูผลการคีโม ครบโดสไปแล้วครั้งที่ 8 ผลปรากฏออกมาว่า ไม่หายค่ะเพื่อนๆก้อนที่หน้าอกก็ยังเหลืออยู่ เชื้อมะเร็งในไขกระดูกก็ยังเหลืออยู่บ้างเล็กน้อย เพราะฉะนั้น คุณหมอก็เลยวางแผนใหม่ค่ะเพื่อนๆไม่จบค่ะ ไม่จบเลย ยังมีต่ออีก คุณหมอบอกเราจะคีโมกันต่ออีก 4 ครั้งนะคะคนไข้ เนื่องจากว่าผลยังไม่ 100% ยาโดสใหม่ที่จะให้นี่มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 เข็ม แต่ในการคีโมเนี่ยจะต้องมานอนคีโม ให้คีโมอยู่ที่โรงพยาบาล นอนในห้องปลอดเชื้อเนื่องจากว่าเป็นยาที่แรงมาก คีโมเข้าไปแล้วร่างกายจะไม่มีภูมิต้านทาน ภูมิต้านทานจะเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นจะออกมาอยู่ข้างนอกไม่ได้ คุณหมอก็ถามว่าสู้ไหม ก็ยายก็บอกว่าก็สู้ค่ะ ผ่านมา 8 ครั้งแล้วก็ผ่านไปได้ ถึงแม้ว่าจะทุลักทุเลแทบเอาชีวิตไม่รอด แต่ก็รอดมาได้ เตรียมตัวมาคีโมอีก 4 ครั้ง คีโมครั้งหนึ่งจะต้องนอนโรงพยาบาลทั้งหมด 4 วันค่ะ อันยาคีโมนี่จะต้อง ให้ติดต่อกันโดยที่ไม่มีการถอดเข็มเลยเป็นเวลา 2 วันกับ 1 คืนเต็มๆไม่เหมือนครั้งแรกครั้งแรกนี่ให้แค่ 2-3 ชั่วโมงก็กลับบ้านในครั้งที่2นี่ยาจะแรงมากค่ะเพื่อนๆคีโมเสร็จปุ๊บอาการมาทันทีเลยค่ะอาการแพ้ยาคืออ้วกค่ะอ้วกทันทีเลยค่ะช่วงนั้นร่างกายยายฟื้นขึ้นมาเยอะแล้วค่ะ เนื่องจากว่ายายรู้ละว่าอาการเจ็บที่ท้องร้าวมาที่หลังเกิดจากสาเหตุอะไรคิดย้อนหลังไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างสรุปได้ว่าเกิดมาจากอาหารที่ยายกินแล้วมันไม่ย่อยยายก็เลยมาปรับปรุงตัวแล้วอาการเจ็บ ตรงนั้นหายไปถึง 50% ยังเหลืออยู่นะคะเพื่อนๆไม่หายหมดแต่หายไปได้แค่ 50% เนื่องจากว่ามันยังไม่ได้รับการรักษาเนาะเราแค่หยุดยาคีโมแต่ภายในของยายตรงนั้นยังไม่ได้รับการรักษาอาการที่เป็น กระเพาะไม่ย่อยมันก็จะมีกรดไหลย้อนขึ้นมาตามมาค่ะเพื่อนๆพอคีโมเสร็จปุ๊บก็จะเว้นอีก3อาทิตย์อีกเหมือนกันค่ะเพื่อนๆในช่วง ที่2นี่หลังจากคีโมออกจากโรงพยาบาลแล้วคุณหมอจะให้ ยาฉีดสำหรับฉีดกระตุ้นภูมิคุ้มกันสร้างภูมิคุ้มกันของตัวยายเองมาฉีดที่บ้านโดยที่ให้ใส่กระติกน้ำแข็งมาทั้งหมด5เข็มเอามาฉีดที่โรงพยาบาลหรือว่าอนามัย ใกล้บ้านยายไม่ต้องกลับไปที่โรงพยาบาลพอมาถึงบ้านยายก็ต้องเอาใส่ตู้เย็นที่ไม่ใช่ช่องฟิต แต่ต้องมีความเย็นพอสมควรพอตกบ่าย 3 โมงเย็นของทุกวันยายก็ต้องไปฉีดยากระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกายตัวนี้ทุกวัน 5 วันติดต่อกันค่ะหลังจากคีโมรอบแรกผมเริ่มขึ้นนะคะผ่านไปได้ประมาณแค่ 2-3 อาทิตย์ผมยายเริ่มขึ้นค่ะ พอมาเจอ โดสที่2ร่วงอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ <laughs> เป็นแม่ชีอีกรอบ2ค่ะแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะพอหมดฤทธิ์ยาคีโมเขาก็ขึ้นนะคะผมอะขึ้นมาเป็นปกติเลยทุกวันนี้ก็คือผมจริงของยายที่เขาขึ้นมาเองไม่ใช่วิกไม่ใช่ของปลอมนะคะแล้วก็แถม ไม่ค่อยงอกด้วยนะคะเพื่อนๆยายคิดว่านี่เป็นผลดีของยาคีโมเลยผมที่งอกออกมาใหม่ดำค่ะดำ ถึงเขาจะงอกเขาก็งอกออกมาสีแบบสีดอกเราอะค่ะเพื่อนๆไม่ขาวโพลนซะเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นอันการคีโมนี่ก็มีผลดีอยู่เหมือนกันนะคะนี่คือเป็นประสบการณ์ส่วนตัวของยายนะคะยายคิดว่าไม่น่ากลัวค่ะ คำว่ายาคีโมแต่เราต้องอดทนนะคะเราต้องอดทนเท่านั้นว่ามันจะต้องผ่านไปได้ ทีนี้ยายจะมาเล่าให้ฟังว่าแล้วทำไมยายถึงไม่พูดถึงว่ายายเป็นมะเร็งระยะไหนขั้นไหนอันตรายมากน้อยแค่ไหนกับชีวิตยาย ยายไม่เคยถามคุณหมอค่ะเพื่อนๆยายไม่อยากจะรู้ทำไมถึงไม่อยากจะรู้การที่เรารู้อะไรไปซะทุกอย่างมันไม่ได้เป็นผลดีอะไรเลยอันนี้คือความคิดส่วนตัวของยายนะอันไหนที่ไม่สมควรก็อย่าไปรู้มันก็แล้วกันเนาะอันไหนที่สมควรรู้ค่อยรู้แต่ระยะ การคีโมของยายนี่รู้กับไม่รู้อันไหนเป็นผลดีกว่ากันไม่รู้ดีกว่าค่ะเพื่อนๆถ้าเรารู้แล้วว่าเราเป็นระยะไหน มันจะทำให้กระทบกระเทือนจิตใจของเราและจะทำให้เราวิตกและกังวลว่าโอ้ยเป็นมะเร็งระยะนั้นระยะนี้จะหายไหมจะเอาชีวิตรอดหรือเปล่าแล้วกำลังใจตรงนี้ก็จะไม่มีจะหมดไปเพราะฉะนั้นไม่รู้ซะเลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องคิดไม่ต้องกังวลอะไรเรามีหน้าที่แค่เตรียมตัวของเรามาให้พร้อมให้ดีเพื่อมาให้คุณหมอรักษาแค่นั้นก็น่าจะพอแล้วสำหรับความคิดของยายเนาะยายก็เลยไม่ได้ถามเขาค่ะในระหว่างนั้นยายก็ไปศึกษาใน โลกโซเชียลนะคะในอินเทอร์เน็ตใน Google ค่ะเขามีให้เราได้ศึกษาเยอะแยะมากมาย แต่ยายมาศึกษาช่วงท้ายๆนี้นะคะช่วงที่ หลังจากผ่านพ้นการคีโม8ครั้งมาแล้วยายมาเริ่มศึกษา ในรถหลังค่ะเพื่อนๆเนื่องจากว่าร่างกายของยายก็เริ่มฟื้นฟูขึ้นมาแล้วเนาะเพราะว่าการรักษามะเร็งในรอบแรกก็ได้ผลมาเกือบ 100% แล้วนี้มาถึง มะเร็งระยะของโรคมะเร็งของยายแล้วค่ะพูดซะนานต้องขออภัยเพื่อนๆนะคะพอพูดแล้วนึกได้มันก็จะไหลไป <laughs> ในการคีโม รอบสองมันจะมีทั้งหมดด้วยกัน4เข็ม ยาย ไปนอน คีโมในโรงพยาบาลก็คุณหมอจะมาดูแลอย่างใกล้ชิดก็จะมีโอกาสได้พูดคุยปรึกษากับอาจารย์หมอค่อนข้างจะเป็นกันเองพอสมควรก็จะกล้าพูดกล้าคุยกล้าถาม หลายๆอย่างกับอาจารย์หมอเพราะฉะนั้นยายก็เลยถามอาจารย์หมอว่าอาจารย์หมอคะโรคมะเร็งที่คนไข้เป็นอยู่นี่เป็นระยะที่4ใช่ไหมคะ คุณหมอก็ยิ้ม แล้วก็ไม่พูดอะไร ยิ้มนะคะไม่พูดอะไรไม่ปฏิเสธไม่ตอบรับแสดงว่าใช่ ใช่คืออะไรยายสรุปเองนะคะอันนี้ยายสรุปเองเพราะว่ายายไปดูข้อมูล ของโรคมะเร็งชนิดนี้แล้วจะมีทั้งหมด4ระยะนะคะ จะมีระยะที่1ระยะที่2ระยะที่3แล้วก็ระยะที่4ยายก็ไปศึกษาค่ะอาการของยายที่เป็นมันอยู่ในระยะไหนยายก็เข้าไปศึกษาค่ะอันนี้รายละเอียดยายจะไม่ลงลึกนะคะถ้ายายไปศึกษาของยายมาของยายนี่เป็นระยะหนักค่ะระยะที่4เลยนะคะยายไม่อยากพูดคำว่าระยะสุดท้ายเนาะ ยายขอบอกตรงนี้เลยนะคะว่า คำว่ามะเร็งเนี่ยน่ากลัวก็จริงแต่ถ้าเราดูแลตัวเองเป็นส่วนหนึ่งและเชื่อมั่นในทีมคุณหมอแล้วก็มีกำลังใจดีอันไหนที่ควรเลี่ยงก็เลี่ยงอันไหนที่เป็นประโยชน์กับตัวเองศึกษามาเอามาใช้ปรับปรุงไปเรื่อยๆด้วยประสบการณ์ของเราเองมันก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีไม่จำเป็นที่ว่าจะต้อง หมดกำลังใจพอรู้แล้วหมดกำลังใจไม่อยากต่อสู้ไม่อะไรไม่ค่ะไม่ใช่ ถามว่าทำไมยายถึงเลือกวิธีการคีโมบำบัดรักษามะเร็งวิธีอื่นก็มีเยอะแยะทำไมยายไม่เลือกเพื่อนๆคะคำว่าโรคมะเร็งเนี่ยมันเป็นเซลล์ที่ร้ายสุดในของโรคในร่างกายของเราแล้วเนาะถ้าเราไปเลี่ยงใช้ยาอย่างอื่นที่ไม่มีความแรงพอ ก็จะสกัดเขาไม่อยู่เพราะฉะนั้นยายต้องตัดสินใจใช้ยาที่แรงเพื่อที่จะมาสกัดเชื้อสกัดเซลล์ของเขา ให้อยู่ถ้าเราไปมัวใช้อย่างอื่นที่รักษาได้ก็จริงแต่ว่าถ้าเป็นยาที่ไม่ทันการยายคิดว่ามันไม่น่าจะเหมาะสำหรับยายยายก็เลยตัดสินใจที่จะใช้ยาคีโม สำหรับยายนะคะไม่น่ากลัวค่ะคำว่ายาคีโมนี่น่ากลัวไหมไม่น่ากลัวค่ะ ข้อเสียของเขาก็มีถึงยายจะฟื้นขึ้นมาก็จริงแต่มันยังมีรอยโรคอยู่ รอยโรคก็คือร่างกายมันก็จะมีตำหนิของมันอยู่มันก็จะไม่แข็งแรงเหมือนเดิมแล้วเนาะ แต่มันก็เป็นปกติธรรมดาธรรมชาติที่เรามาเจออะไรร้ายแรงขนาดนี้จะให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วด้วยอายุของเราก็ สูงวัยขึ้นทุกวันทุกวันมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเนาะแต่ฟื้นขึ้นมาได้ขนาดนี้ยายพอใจแล้วค่ะ รอบสองใช้เวลาคีโมอยู่อีก3 เดือนเต็มๆเที่ยวอยู่อย่างนั้นนะคะแต่ไม่ลำบากค่ะรอบสองเนื่องจากว่าลูกชายเขาเรียนจบมาแล้วเนาะดูแลแม่ได้เต็มที่สองคนแม่ลูกพากันสู้จนฟันฝ่าปัญหาและวิกฤตมาได้จนถึงกระทั่งทุกวันนี้ แล้วคลิปหน้ายายจะมาสรุปให้เพื่อนๆฟังถึงผลการคีโมทั้งหมด2โดสสรุปแล้วผลเป็นยังไงบ้างหาย 100% ไหมคลิปหน้ายายจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเป็นคลิปสรุปกันนะคะรับชมและรับฟังกันไปเรียบร้อยแล้วสำหรับการคีโมรักษาโรคมะเร็งของยายทั้งสองครั้งคลิปหน้ายายจะได้มาสรุปให้เพื่อนๆได้ฟังกันว่าในการคีโมของยายทั้งสองครั้งผลออกมาเป็นยังไงได้ผลมากน้อยแค่ไหนหายหรือไม่ยายจะมาสรุปให้เพื่อนๆได้ฟังในคลิปหน้ากันค่ะสำหรับคลิปนี้ลาเพื่อนๆไปแต่เพียงเท่านี้ฝากกดติดตามให้ยายบ้างนะคะสวัสดีค่ะ